โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเปิดเลยแล้วกันเนาะ นี่ก็มีเพชรเหลืออยู่เก้าเม็ดกับ กับเตรียมไว้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบ นะ ถ้าไม่หลุดอะผมได้ชัวร์แหละ ถ้าหลุดก็อาจจะมีพักโฆษณา พักโฆษณาไป <laughs> ไปโทรหาบัตรเครดิต เอา เอา เอามา มา เอานะ สิบโลแรก อันนี้คือผมล้างตู้เลยนะ เพราะว่าถ้าดู history ผมเนี่ยไม่มีเลยนะ ผมเพิ่งเปิดได้อเวโดแบบโลสุดท้ายไป ฉะนั้นน่ะ คือผมนี่คือแบบประวัติใสสะอาดเหมือนคนเพิ่งเล่นใหม่อะครับทุกคน ตามนี้เลยนะ โอเค เสียงไมค์ เสียงไมค์ดังไป หรือเสียง Discord ดังไป เสียงเกมดังไปอะไรบอกได้นะครับ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว จบแล้ว นะ นะ โอ้ ตายแล้ว มาทำไม ฟังวันนี้เกตซอส มาทำไมนะ จบแล้ว สิบโลแรกมาก็เกลือแล้ว ganyu ซี หก เนี่ยน้องผมอะที่อยู่ในดิสอะเมื่อกี้น้องเปิด สิบโลแม่งได้ ganyu สองตัวเลย โอ้โห โคตร โคตรไหว้พระสวดมนต์น่ะ แม่งเอ้ย อ่ะสิบโลแรกไปนะนี่สิบโลที่ยี่สิบนะ <coughs> โอ้ จบแล้ว
ชาว่ะ
noelle สองตัวกูทะลุจนไม่รู้จะทะลุยังไงเลยเชี่ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยยี่สิบโลผ่านไป เอามาโลที่สามสิบ โอ้ย ไม่มีปากกาให้กูลุ้นเลยเฮ้ย
เย้ทำกับข้าว
สามสิบ ทำกับข้าว noelle ซี หก อ๋อ noelle ผม ซี แปด แล้วครับ มาอีกสองเม็ดเมื่อกี้เนี่ย <laughs> noelle ผม ซี แปด แล้วครับ อ่า เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สี่สิบเลยฮะซิน
นะสามสิบ
อ๋อ สามสิบ วันนี้สี่สิบนะ อ่า โลสี่สิบนะ ใช่แหละ นะ อือหือ ม่วงกิฟ โอ้โห พาวเนียสมาอีกแล้ว กูดูทรงแล้ว กูได้พักโฆษณาชั่วคราวแน่ๆเลยเนี่ย นะ อ่า ห้าสิบ My God
น้องดื้อด้วยเอ้ยทำกับข้าวอีกแล้ว
เอาดื้อด้วย เต็มหมดแล้วมั้งเนี่ย xingqiu ขาดซีหนึ่ง xiangling ขาดสองซีแน่เต็มหมดแล้วตอนเนี้ย นะ โอ้จบแล้ว ใช่ไหมเนี่ยน่าจะเต็มกันแล้วสองตัวเนี้ยแวะดูแป๊บดิ เมื่อกี้ห้าสิบโลแล้วเนาะทุกคน อืม อ่า xiangling กูก็เต็มแล้ว xingqiu xingqiu เต็มแล้วแหละนะ อ่ะ
โอ้เท่ากับว่าตู้นี้สี่ดาวนี่เท่ากับไร้ค่าเลยนะ
เฮ้ยไม่พูดตรงดิพูดอ้อม พูดอ้อมดิ อ่ะตอนนี้ห้าสิบโลแล้วนะ กลับมาอีกทีบวกแปดหมื่นเพชรเอ้ยเกินเกิน อ่านี่โลหกสิบเนาะ มาเฮ้ย
อ่อนแล้วไหมอ่ะ
ใช่ต้องออกแล้วไหมอ่ะสองตัวโอ้โหไม่ออกครับ
อันนี้อันที่เท่าไหร่นะหกสิบอ่ะ
หกสิบครับ
โอเค
แม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องแก้เคล็ดหน่อยดิแก้เคล็ดด้วยกันโอ้มันได้ไม่ครบสิบเม็ดนะ อ๋ออ๋อเจ็ดสิบเดี๋ยวพอครบเจ็ดสิบปุ๊บผมจะเปิดทีละหนึ่งนะคิดว่าน่าจะได้ประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ผมได้ประมาณนั้นแหละผมไม่ค่อยได้แบบ พีคๆเท่าไหร่อันนี้คือโลที่เจ็ดสิบนะครับหมายถึงครบอันเนี้ยคือเจ็ดสิบนะ ทองเฮ้อะโอ้ อะยังดียังดียังให้ดาบที่กูอยากได้มานะยังดีนะ นะ ถึงถึงจะมีหลายเล่มมากแล้วก็ตามอ่านี่กดทีละหนึ่งแล้วนะ เพราะว่า เพราะว่าจะจะหมดตัวแล้วนะกดทีละหนึ่งนะ ป่าจริงๆคือไม่ใช่หรอกว่ามันมันมันเจ็ดสิบโลแล้วไงส่วนใหญ่ไอเปอร์เซ็นต์คูณอ่ะมันอยู่ที่เจ็ดสิบห้าตั้งแต่เจ็ดสิบห้าขึ้นไปอ่ะมันจะบวกเปอร์เซ็นต์คูณเยอะแล้ว อ่า เกินหมดแล้วไม่เอาแล้วตัวนะ พอแล้ว <laughs> เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เงียบเก็บ เจ็ดสิบสี่ เงียบเก็บ เจ็ดสิบห้า นี่แหละมันจะพีคห้าโลนี้แหละทุกคน เจ็ดสิบห้า อ่ะโลเนี้ยถ้าเกิดผมอยู่ในมนุษย์ปุถุชนทั่วไปที่ดวงดีผมควรจะได้แล้ว พี่ฮูครับเราสามารถมี ฮะ มีไดข้างมีไตข้างเดียวได้นะครับไม่ผมต้องใช้ไตสองข้าง อ่ะอันนี้คือโลที่เจ็ดสิบหกผมควรจะได้แล้วนะถ้าผมไม่ได้แสดงว่าดวงไม่ดีเหมือนคนทั่วไปนะครับ อ่ะไงบอกแล้วเจ็ดห้ามันต้องมาหลุดเหล็กกูด่า
โอเค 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 โอเค
<laughs> โถ
เอาเอาเอาโมนาซีหกมันต้องมาเอา เอาเข้าไปแล้วกูไม่ได้ใช้ด้วยโอ้หัวเราะอย่างยาว หัวเราะอย่างยาวขอบคุณคุณจ๊อบมากครับโอ้โหหัวเราะอย่างยาวหลุดเลท นี้ก่อนทุกคน เท่ากับตอนนี้มันรีใหม่โอ้ไม่ต้องซ้ำเติมกูเลยสัส โอเค
Sponsor by Mastercard
เอ่อมีสปอนเซอร์ไหมครับไม่มี ไม่มีสปอนเซอร์ by Mastercard นะครับตอนนี้ จอดเด็ดเกิน คือตอนเนี้ยผมเหลืออยู่แค่ สี่พัน กว่าเพชรไงมันจะได้แค่ประมาณ สามสิบสี่สิบ โลเนาะ ก็ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวจะมีพักขั้นเบรกโฆษณาสองนาทีนะครับ ขอขอติดต่อหาสปอนเซอร์ก่อนนะครับ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร อ่ะสิบโลแรกใหม่ ถามจริง โมนากูซีเท่าไหร่อะเนี่ยฮัลโหล มึง ผมผมบอกเลยนะถ้าทุกคนย้อนไปดูใน YouTube ผมก็ได้นะ ทุกตัวที่ผมหลุด rate มาแม่งคือโมนาหมดเลยเว้ยเท่ากับโมนาผมหลุด rate มาสามตัวแล้วตอนเนี้ย
สีชม
นะ นะ ให้กูเล่นโมนา ดี พี เอส หลักคู่กับฟิตซับ ดี พี เอส เลยไหมเล่นได้แล้วนี่ ซี สองกันเนี่ย นะมึงคือ มึงหลุด rate อ่ะกูไม่ว่ากูขอดีลุกได้ไหม เนี่ยนะ
ถามคำเดียว ถ้าลุงถ้าหลุดเรทออกมาเป็นดีลุกลุงดีใจปะ
ดีโอ้ยดีใจ ชิวชิวคือคือสามารถพับเติมมาสเตอร์การ์ดได้แบบไม่ไม่ไม่เสียไม่เสียใจอ่ะ แต่คือพอเป็นโมนาซ้ำมาเนี่ย
อ่า
นะ คือ นอกจากสปอนเซอร์ไม่มีแล้วมาสเตอร์การ์ดเริ่มถามแล้วเออผมว่าช่วงนี้คุณเริ่ม spend เยอะไปแล้วนะครับกับเกมเกมนี้เออมีปัญหาอะไรผมอายัดก่อนได้นะครับมีคนแฮ็กคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย <sighs> อ่ะมาต่ออันนี้คือเริ่มสิบ roll ใหม่นะเพราะว่าหลุด rate เป็นโมนาไปแล้วนะครับถ้า ถ้าเกิดสีทองขึ้นมาคือทุกคนไม่ต้องไม่ต้องลุ้นไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องทำแรงนั้นยังไงก็ก็ใช่แล้วถ้าไม่ใช่คือมึง bug มิโฮโยะถ้าไม่ใช่คือมึง bug นะ อ่ะสิบ roll แรกใหม่ มาเฮ้อะ ให้มา มาแล้วมาแล้วลางมาสเตอร์การ์ดกูมาแล้ว นะ พลังแห่งวีซ่าจงสำแดงไม่ครับผมมาสเตอร์การ์ดครับ อ่ะ roll ที่ยี่สิบ หมดแล้วด้วยเย็ดเปียด มา
เอ้ย
เก
เอ้ย
เอาว่า
ร้อย
โอเคครับเราได้ตัวห้าดาวแล้ว xingqiu
เรียบร้อย
เฮ้ยยี่สิบ
โอ้โหมึงจะมาซ้ำซ้อนอะไรเยอะแยะกูสี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย โอ้ตายสี่สิบสองแล้ว คืออย่างนี้ทุกคนผมบอกก่อนคือก่อนหน้านี้ ตอน xingqiu มาตู้ที่แล้วอ่ะผมบอกว่าเฮ้ยผมขาด xingqiu ตัวเดียวเองอ่ะผมอยากได้ xingqiu ผมไม่ได้เลยเว้ย พอมาตู้เนี้ยเหมือนมิโฮโยกกวนตีนอ่ะมึงอยากได้ใช่ไหม มึงเอาไปเลยอีเหี้ยและสิบโลมาสามตัวติด นี่ถ้ามีห้าถ้ามีห้าดาวสองตัวเองนะกูพับกดเติมมาสเตอร์การ์ดเดี๋ยวนี้เลยถือเป็นการให้เครดิตมิโฮโยว่าคุณให้กำลังใจผู้เล่นอย่างผม มาแล้วครับน้อง Coconut Milk ของเรา เสียหายกันไปเท่าไหร่ กับคำว่า Coconut Milk เฮ้ยขอทองอีกตัวไม่ได้เหรอเมื่อกี้น้องยังได้ทองสองตัวเลยอ่ะ แล้วแม่งเปิดแค่สิบโลแม่งไม่หลุด
อย่าขอเยอะ
rate ด้วยอ่ะ
อย่าขอเยอะ
แต่แต่มึงให้โมนากูมาอีกแล้วไงหลุด rate อ่ะ ใครใครได้โมนาหลุด rate มาพิมพ์ในแชทไว้เลยนะผมอยากรู้มากเลยมันมีช่วงหนึ่งมีคนมาโวยกันเลยนะว่าทำไมหลุด rate เป็นโมนาหมดเลยอ่ะ เออทำไมหลุด rate ไม่มีดีลุกวะใช่ไหม ซี หก สู้สู้อุ้ยผมบอกแล้วผมบอกไว้ตั้งแต่ในคลิป YouTube ใน stream ผมบอกหมดผมเปิด ซี ศูนย์ แต่ถ้าเกิดได้ ซี หนึ่ง ก็ดีนะ บางคนไม่มาหรอกจริงดวงผมไม่ค่อยมีว่ะ เอ้ยมาเว้ยไม่มา แป๊บนึงนะ คือ xingqiu ผมทะลุเว้ยแม่งให้ xingqiu ผมสี่ตัวในโลเดียวอ่ะ ในสิบโลครั้งเดียวอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
มึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ my god รักจริงต้อง ซี หก ดิอ๋อตอนนี้ผมรัก xingqiu แล้วครับ ซี สิบเจ็ด แล้วตอนนี้นะ ดูดิ no Photoshop you know
แคปแคปไปลงดิ ตลก
ดู นี่คือ no Photoshop
ฟู
ซึ่งแม่งเต็มหมดแล้วไง มึงมาเรียงรายกันแบบ คือไงองครักษ์พิทักษ์กันยูนี่เหรอ แม่งเอ้ยครับเจอกันในเจอกันในมีม
นายน้อยพิทักษ์ ganyu
YouTube โอ้โหมาสเตอร์ตาดัดมาอย่างเยอะเลยนี่